ข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมๆ คนละลายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ไลลาคนเดิมเพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะ กับเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน แต่รับรองว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำกันแน่นอนค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ วันนี้ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูน้ำจิ้มค่ะ ซึ่งเมนูน้ำจิ้มในวันนี้นะคะ เป็นเมนูน้ำจิ้มแจ่วน่าลองแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเมนูน้ำจิ้มแจ่วในวันนี้ค่ะ มีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้ในวันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัว ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีไทยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ต้นหอมค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม น้ำมะนาว น้ำปลา พริกป่น และก็ข้าวคั่วค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำตามก็ลองดูได้เลยค่ะ ไลลาได้ทำการแชร์วัตถุดิบข้อมูลไว้อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำไลลาอยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าเลยค่ะ เราไปลงมือทำเมนูน้ำจิ้มแจ่วดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เริ่มต้นจากการนำในส่วนของตัวน้ำปลาเทลงไปเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ตามด้วยค่ะ น้ำมะนาว มีน้ำมะนาวแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ แล้วก็ทำการคนละลายก่อนนะคะ และน้ำตาลปี๊บค่ะ ละลายเลยนะคะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวพริกป่นลงไปเลยค่ะ ความเผ็ดนะคะ สามารถปรับได้ตามชอบเลยนะของผู้ทานเลยนะคะ ใครชอบทานเผ็ดมากก็จัดมาก เผ็ดน้อยก็จัดน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมๆ แล้วก็ทำการคนนะคะ ให้ละลายเข้ากันเลยนะ ง่ายๆค่ะ เป็นเมนูที่ไม่ยุ่งยากเลยนะ เมนูน้ำจิ้ม สามารถทำแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะ ประมาณ 3-5 วันนะคะ ก็จะเหนียวๆข้นๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะเพิ่มนะคะ ออปชั่นนะคะ อรรถรสนะคะ ด้วยการใส่ผักลงไปเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักชีไทยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ นี่หน้าตาออกมา หอมมากเลยล่ะค่ะ ง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ได้แล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำจิ้มแจ่วในแบบฉบับของ lailachillchill นะคะ สามารถทานคู่กับไก่ย่างไก่ทอด หมูย่างได้หมดเลยค่ะ แจ่มเลยค่ะนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆลองทำตามกันดูเลยนะคะ แล้วก็เอามาการบ้านมาส่งมาให้ไลลาดูด้วยละกันนะ ไลลาอยากรู้ว่าเพื่อนๆทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่าลืมเอามาแชร์ให้ชมกันนะคะ ยังไงวันนี้ไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ